ประเด็นต่อไปไปดูความเคลื่อนไหวการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งล่าสุดโฆษกกองกำลัง BGF เผยว่าเตรียมส่งมอบเอกสารหลายอย่างให้ทางการจีนนำไปขยายผลครับ พันโทนายหม่องโซโฆษกกองกำลัง BGF กล่าวถึงกรณีการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองชเวโกโกว่า BGF สามารถยึดของกลางที่เป็นอุปกรณ์ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้กระทำผิดได้หลายรายการประกอบด้วยโทรศัพท์มือถือ 952 เครื่อง คอมพิวเตอร์ที่มีหน้าจอ 128 เครื่อง และแล็ปท็อป 430 เครื่อง ซึ่งอยู่ภายในอาคารสำนักงาน โดยเดิมทีกองกำลัง BGF จะนำไปเผาทำลายทิ้ง แต่ล่าสุดได้รับการประสานงานจากทางการจีน ให้ส่งของกลางทั้งหมดเพื่อนำไปขยายผลในการจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีน โดยทางกองกำลัง BGF ได้เก็บรวบรวมไว้เพื่อจะส่งมอบต่อไป ทั้งนี้กองกำลัง BGF ยืนยันว่าการช่วยเหลือกลุ่มชาวต่างชาติก็ยังคงให้การดูแลอย่างเต็มที่ และพร้อมส่งกลุ่มชาวต่างชาติกลับประเทศทันทีหากได้รับการประสานงานจากประเทศต้นทางแล้ว